Hello again and welcome to the English Ogu with me, Ajahn Major Doctor Rachen Misri. Um, I'm a retired lecturer of English from the Faculty of Education, Chulalongkorn University. Uh, our today's program is um, activities to improve reading comprehension, and uh, I think that uh, today's lecture is very important for the English teachers and also the parents uh, who want to create some kind of activities for your kids uh, to uh, love reading. สวัสดีครับนักเรียนที่รักทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการเปิดประตูสู่มหาวิทยาลัยในช่วงการบรรยายวิชาภาษาอังกฤษนะครับในวันนี้จะเป็น episode ที่สองนะครับอาจารย์ได้นำกิจกรรมที่เกี่ยวข้องกับการอ่านเพื่อความเข้าใจซึ่งการบรรยายวันนี้น่าจะเป็นประโยชน์สำหรับคุณครูที่สอนภาษาอังกฤษด้วยหรือคุณพ่อคุณแม่ที่จะได้ข้อมูลได้ความรู้ที่จะไปสร้างกิจกรรมเพื่อให้ลูกหลานของท่านเนี่ยได้รักการอ่านนะครับเรามาดูที่ตัวเนื้อหากันเลยนะครับ thirteen activities to improve เวลาเราเห็น verb มี to นะที่ใดก็ตามเนี่ยความหมายมันก็คือเป็นการบอกวัตถุประสงค์สิบสาม กิจกรรมเพื่อที่จะไปปรับปรุงความเข้าใจการอ่านของ อี เอส แอล อี เอส แอล ก็จะเป็น acronym เป็นคำย่อนะครับโดยเอาตัวอักษรแรกคือ E English แล้วก็ตัว S ก็คือ second แล้วก็ L ก็คือ language จริงๆแล้วก็คือ อี เอส แอล เนี่ยความหมายย่อมาจากคำว่า English as a second language ภาษาอังกฤษเป็นภาษาที่สองนะครับเพราะหลายประเทศเขาเรียนเป็นภาษาที่สองนั่นหมายความว่าถ้าคุณไม่พูดภาษาที่หนึ่งภาษาแม่ภาษาประจำชาติคุณก็พูดภาษาที่สองได้ก็ถือว่าทุกคนก็ต้องเรียนรู้แต่ประเทศไทยเนี่ยเรา treat ภาษาอังกฤษเป็น อี เอฟ แอล ก็คือ English as a foreign language ดังนั้นเราจะไปคาดหวังให้ทุกคนพูดภาษาอังกฤษหรือเข้าใจภาษาอังกฤษไม่ได้นะครับเอาละครับ Uh, this purpose of E S L reading comprehension games uh, is to improve the cognitive abilities of your students. When reading, they interpret the meaning of individual words and thus learn how the sentences are formed. อันนี้ก็จะจบแค่นี้ก่อน ขอสองประโยค วัตถุประสงค์ของ ของเกมส์อ่าฮะที่เกี่ยวข้องกับความเข้าใจเพื่อการอ่านนะครับเกมที่เกี่ยวข้อง กับความเข้าใจเพื่อการอ่านเนี่ย มันก็คือวัตถุประสงค์เนี่ยก็คือเพื่อที่จะทำไมครับ improve พัฒนาความสามารถทางด้าน cognitive คำว่า cognitive หมายถึงความรู้ความเข้าใจหรือด้านสติปัญญานั่นเองใช่ไหมครับเวลาเราอ่านอะไรเนี่ยเราก็เพื่อเอ่อได้เข้าใจว่าเออ เรื่องราวที่อ่านเนี่ยเกี่ยวข้องกับอะไรเขามีวัตถุประสงค์อะไร แล้วแล้วเวลาเราอ่านเนี่ยเราบรรลุวัตถุประสงค์นั้นไหม โดยเฉพาะยิ่งเป็นภาษาอังกฤษนะครับ วัตถุประสงค์ของเกมที่เกี่ยวข้องกับความเข้าใจจากการอ่าน ที่เรา เรียนภาษาอังกฤษเป็นภาษาที่สองเนี่ยก็คือว่าเพื่อที่จะ ปรับปรุง ความสามารถทางด้าน ปัญญาหรือความรู้ ของนักเรียนของเรา เมื่ออ่านเนี่ยนักเรียนก็จะตีตีความความหมายของคำแต่ละคำและแล้วก็ เขาจะรู้ว่าประโยคเนี่ยมันถูกสร้างขึ้นมาได้อย่างไร อย่างที่บอกไปในการบรรยายมาหลายๆปีเลยว่าเราจะต้องรู้ว่าประโยคเนี่ยเขาประกอบด้วยอะไรบ้างประธานกริยากรรมแล้วก็เป็น tense อะไรเบื้องต้นนะครับ besides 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 ที่เติม s เนี่ยแปลว่านอกเหนือจากนอกเหนือจากนอกเหนือจากนี้แล้วก็คือนอกเหนือจากที่กล่าวมาเบื้องต้นแล้วเนี่ย reading comprehension activities กิจกรรมที่เกี่ยวข้องกับความเข้าใจจากการอ่านเนี่ย can also improve สามารถที่จะไปพัฒนาหรือปรับปรุงปรับปรุงอะไรได้อีกเดี๋ยวเรามาดูนะครับ สามารถที่จะไปพัฒนาหรือปรับปรุง อะไรได้อีกบ้างอ่าฮะอ๋อที่จริงอันนี้จะเป็น เป็นสไลด์อัน อ่าไม่เป็นไร อ่าอันนี้ก็ก็จะเป็นตัวของ กิจกรรมอันแรกก็คือ อี เอส แอล Reading Puzzle อี เอส แอล Reading Puzzle ที่จริงโทษนะครับ อ่ามันน่าจะมีอีกตรงนี้ อ่าที่จะไปพัฒนาปรับปรุงโทษครับ writing skills ก็คือทักษะในการเขียนแปลว่าถ้านักเรียนอ่านเยอะๆอันนี้คุณครูที่สอนด้วยนะครับที่จริงทุกภาษาเนี่ยมันก็ apply ได้หมดถ้านักเรียนอ่านเยอะๆ เขาก็จะไปพัฒนาปรับปรุงทักษะการเขียนได้ด้วยเพราะจะเห็นคำศัพท์โครงสร้างประโยคหรือเนื้อความ ข้อมูลที่จะเอามาเขียนได้ As a good reader ในฐานะที่เป็น นักอ่านที่ดี is usually a good writer as well ก็จะเป็นนักเขียนที่ดีด้วย อันนี้งานวิจัยเขาก็ support สนับสนุนนะครับว่าถ้าใครอ่านเยอะอย่างเมื่อ episode ที่หนึ่งเราได้พูดแล้วว่าอยากให้ อาจารย์ราเชนบอกว่าอยากให้นักเรียนทุกคนเนี่ยเป็น extensive reader ก็คือเป็น นักอ่านที่หลากหลายที่กว้างขวางอ่านเยอะไม่ว่าจะเป็นเรื่องใดๆก็ตาม แล้วก็เราจะได้เรียนรู้ แล้วเนี่ยเขายืนยันเลยบอกว่าคนที่อ่านนักอ่านที่ดีก็จะเป็นนักเขียนที่ดีด้วย In this article ในบทความนี้ we are going to talk about various fun reading activities for an E S L classroom. ในบทความนี้เราจะพูดถึงเกี่ยวกับกิจกรรมการอ่านที่สนุกสนานที่หลากหลายอย่างสำหรับห้องเรียนที่เป็น E S L ก็คือห้องเรียนที่ใช้ภาษาอังกฤษเป็นภาษาที่สอง So both classroom and online English teachers ดังนั้นทั้งห้องเรียน classroom คุณครูที่ประจำห้องเรียนที่สอนอยู่ในห้อง แล้วก็คุณครูที่สอนออนไลน์ เพราะเนื่องจากสถานการณ์โควิด pandemic ตอนนี้ในประเทศไทยก็กลับมาเป็นระลอกที่ สาม แล้วนะครับ ต้องดูแลระวังสุขภาพให้ดีนะครับ ทุกๆคนเลย เขาบอกว่าดังนั้นห้องเรียนทั้งห้องเรียนและคุณครูที่สอนอยู่ในห้องเรียน และคุณครูที่สอนออนไลน์เนี่ย can learn new ways สามารถที่จะเรียนรู้วิธีการใหม่ๆ to engage with their student ที่จะทำให้ผู้เรียนมีปฏิสัมพันธ์แน่นอนการเรียนออนไลน์ถ้าในห้องเนี่ยเราก็จะมีปฏิสัมพันธ์กันได้ง่าย เพราะว่าเห็นตัวต่อตัวหน้าต่อหน้าเลย แต่ถ้าเป็นออนไลน์ปุ๊บโอ้ก็จะยากลำบากหน่อย เพราะฉะนั้นกิจกรรมที่หนึ่งเมื่อสักครู่นี้ครับ E S L Reading Comprehension Activities อันแรกคือ E S L Reading Puzzle คำว่า puzzle หมายถึงปริศนาหรือการใบ้การทายเป็นต้น เรามาดูซิครับว่า E S L Reading Puzzle เนี่ยเขาทำอะไรบ้างนะครับ For this comprehension activity, you will need uh, two jigsaw puzzles consisting of around twenty pieces each. เขาบอกว่าสำหรับกิจกรรมที่เกี่ยวกับความเข้าใจนี้ตัวคุณครูเองหรือคุณพ่อคุณแม่ หรือคุณพ่อคุณแม่จะต้องมีจิ๊กซอว์ puzzle สองสองชุดด้วยกัน ซึ่งจะประกอบด้วยประกอบด้วยประมาณ ยี่สิบ ชิ้นนะครับ แต่ละชุดก็จะเป็น ยี่สิบ ชิ้น You will need only the backs of those puzzles to write uh, one word uh, of a small story per each piece. However, you can try and search for blank puzzles or create your own puzzle. Whatever suits you best. Mix up the pieces of one of the puzzles and tell the students to uh, assemble the story and then read it aloud. Use the second puzzle as an example of the correct story.
อันนี้เขาก็จะบอกคล้ายๆกับจะมี puzzle อาจจะเป็นชิ้นกระดาษทั้งหมด ยี่สิบ ชิ้นด้วยกัน ยี่สิบ ชิ้น แล้วก็เป็น สอง ชุดนะครับ แล้วก็ เราก็จะเขียน เรื่องราว เขียนคำหนึ่งคำ จากเรื่องลงบนแผ่นนะครับ แล้ว หลังจากนั้น ก็ อาจจะสร้าง เรื่องราวหรือการท้าทายหรือคำปริศนาและเอามาผสมกันนะครับ แล้วก็บอกให้นักเรียนแต่ละคนเนี่ยประกอบ puzzle เหล่านั้นให้เข้าเป็นเรื่องราวที่ที่ถูกต้องนะครับ อันนี้ก็จะเป็นกิจกรรมหนึ่งที่สามารถกระทำได้ ต่อมาในกิจกรรมที่สองนะครับ ในกิจกรรมที่สอง เขาก็จะเรียกว่าเป็น rhyming riddles riddles แปลว่า ปริศนาคำทายครับ ปริศนาคำทาย riddles ที่ถามว่าอะไรเอ่ยอะไรเอ่ยนะครับ rhyming ก็แปลว่าที่มัน สัมผัสกัน ที่มันสอดคล้องกัน Prepare a worksheet with riddles that the student should read in order to figure out the mystery word. The clues including words that rhyme with the mystery word. เขาก็บอกว่าให้เตรียม แผ่น ฝึกนะครับ worksheet ที่มี riddles ปริศนาคำทาย ซึ่งผู้เรียนเนี่ยควรจะอ่าน in order เพื่อที่จะ figure out เพื่อที่จะ ทาย คำที่เป็นคำปริศนาคำที่ไม่รู้คำว่า mystery เนี่ยก็จะแปลว่า ลึกลับคำที่ลึกลับคำที่ไม่รู้ The clues เราก็จะมีเบาะแสร่องรอยให้ ซึ่ง include ก็จะรวมถึงคำที่มัน rhyme with สอดคล้องกับ the mystery word มาให้ อย่างเช่นคำว่า time กับ chime เป็นต้น หรือคำว่า day กับ bay อะไรทำนองนี้หรือ pay ที่แปลว่าจ่ายเงินนะครับ อันนี้ก็จะเป็นการให้ ผู้เรียนได้ได้อ่านและก็เกิดความเข้าใจ ด้วยนะครับ ต่อมา Scrabble sentences ประโยคที่มันทำไมครับ Scrabble ก็คือเหมือนกับเราเคยเล่น Scrabble ไหมครับ ตัวอักษรที่มันเรียงกระจัดกระจายกัน และเราก็มาต่อให้เป็นคำ ที่ถูกต้องมีความหมายแล้วก็สะกดได้ถูกด้วยนะครับ Scrabble sentences คราวนี้เป็นประโยคไม่ใช่เป็นคำละไม่ไม่ใช่เป็นเป็น Scrabble ที่เราเล่นกันสมัยตอนเด็กๆนะครับเดี๋ยวนี้เขาก็ยังมีการเล่นและแข่งขันกันระดับประเทศด้วยนะครับ Write or print a text ให้เขียนหรือพิมพ์ข้อความ or a dialogue หรือบทสนทนา on a paper ลงบนแผ่นกระดาษ and then cut it into strips แล้วก็ตัดออกมาเป็นชิ้นๆ with one sentence โดยที่หนึ่งประโยค per strip ต่อหนึ่งแผ่น Ask the students to assemble the sentences into coherent text or dialogue แล้วเราก็คุณครูเนี่ยก็ขอก็สั่งให้นักเรียนประกอบประโยคเหล่านั้นเป็นข้อความที่สอดคล้องสัมพันธ์เกี่ยวข้องกัน หรือเอาบทสนทนาเนี่ยมาต่อต่อให้กันเป็นเรื่องราวนะครับ For this reading comprehension activity สำหรับกิจกรรมอันนี้สำหรับกิจกรรมนี้ students can work in teams นักเรียนสามารถทำงานเป็นทีมได้ แล้วก็ the winner the winning team ทีมที่ชนะ should be the first ควรจะเป็นทีมแรก to put the sentences together ก็คือทีมไหนที่เอาเอาประโยคทั้งหลายแหล่มาต่อให้เป็นเรื่องราวสมบูรณ์เสร็จก่อนรายแรกก็จะเป็นทีมที่ชนะ To make the task more difficult เพื่อที่จะทำให้ภารกิจนี้มันยากขึ้นนะครับ Cut out words instead of sentences โอ้ให้ตัดประโยคออกมาเป็นคำย่อยๆๆๆอันนี้ก็ก็แล้วแต่กิจกรรมที่เราไปดัดแปลงได้นะครับดัดแปลงได้ คราวนี้กิจกรรมต่อมา filling in the gaps ก็คือการเติมในช่องว่าง การเติมในช่องว่าง Ask students to fill in the gaps in a text with a word ก็บอกว่าขอให้นักเรียนเนี่ยเติมในช่องว่างในข้อความด้วยคำหนึ่งคำ that passes best uh, you can suggest uh, the three variants of words ตัวครูเองสามารถที่จะแนะนำคำที่มีความแตกต่างกันสามคำ whereas advanced students ในขณะที่นักเรียนเก่งเนี่ย can come up with a missing word สามารถทำไมครับใช้คำที่ขาดหายไปได้ด้วยตัวของเขาเอง or even fill in the entire missing sentences หรือแม้แต่เติมคำที่ขาดหายไปได้ทั้งประโยคครับก็คือประโยคหายไปเขาก็สามารถที่จะเติมได้อันนี้กิจกรรมที่เติมในช่องว่างเราก็จะทำบ่อยๆในแบบฝึกหัดเมื่อเทอมที่แล้วนะครับที่เป็น structural reading อาจารย์ก็จะมี ข้อความมาให้อ่าน แล้วก็จะเว้นช่องว่างไว้เป็นการให้เติมคำหนึ่งคำถ้า one word เนี่ยจะไม่มีอะไรมาให้เลย นักเรียนจะต้องคิดเองแล้วก็เติมเองว่าจะเติมคำนามหรือเติมคำกริยา หรือเติม adjective หรือเติม adverb ซึ่งอันนี้เนี่ย เเราต้องอ่านเกิดความเข้าใจและเราจะต้องรู้ว่าเอ๊ะคำที่มาเติมเนี่ยต้องเป็นคำนี้เท่านั้นคำอื่นไม่ได้ดิ้นไม่ได้ อันนี้ก็จะยากหน่อย หรืออ่ะถ้าให้ให้ให้เติมในช่องว่างโดยกำหนดมาให้ว่าให้เป็น tense ครับ เกี่ยวกับเรื่องของ tense นักเรียนก็จะเห็นว่าเอาให้เติม tense แต่แต่จะไม่บอกนะว่าเป็น present simple tense หรือ present perfect tense อันนี้ให้เราคิดเองให้เราคิดเองเลย หรือให้เติม collocation collocation ก็คือกลุ่มคำที่ใช้ประกอบด้วยกันและจะไม่แยกออกจากกัน collocation อาจจะมี สองคำเป็นต้นไป หรือ สามคำหรือ สี่ คำก็ได้นะครับ คราวนี้นี่คือกิจกรรมที่เกี่ยวข้องกับ filling uh, in the gaps นะครับ in the gaps ต่อมา text related questions คำถามที่เกี่ยวข้องกับเนื้อความ ที่เกี่ยวกับข้อความ In this reading comprehension activity ในกิจกรรมที่เกี่ยวข้องกับความเข้าใจจากการอ่านนี้ the students นักเรียน should read the text ควรที่จะอ่าน ข้อความ and answer the multiple choice แล้วก็ตอบคำถามที่เป็น multiple choice จะถ้าเด็กเล็กๆหน่อยอาจจะแค่สาม choice A B C แล้วถ้าเป็นเด็กโตขึ้นมาหน่อยหนึ่งมต้นอาจจะสี่ choice A B C D ถ้าเป็นเด็กโตหน่อยอาจจะเป็นห้า choice นะครับเพราะข้อสอบ แกต ข้อสอบ โอเน็ต เนี่ยภาษาอังกฤษก็จะมีห้า choice สำหรับเด็กชั้นมปลาย นักเรียนชั้นมปลาย หรือตอบคำถามที่เป็น true false question คำถามที่เป็นถูกหรือผิด ก็จะเริ่มต้นง่ายๆ ที่จริงก็เป็น true false เนี่ยง่ายง่ายที่สุดเลย ต่อมาครับ that are related to the text ซึ่งเกี่ยวข้องกับเนื้อความที่อ่าน Please note that โปรดสังเกตว่า the correct option ทางเลือกที่ถูกต้องนั้น should not be very obvious ก็คือคำตอบที่ถูกนั้นไม่ควรจะชัดเจนมากจนเกินไป คือคือไม่ใช่เป็นคำเดียวกับที่ นักเรียนอ่าน เราก็ต้องมีการพลิกแพลงบ้าง แต่ว่าความหมายก็คือเหมือนกับที่ ข้อความที่อ่านนั่นแหละ แต่ว่าใช้ตัวอักษรอื่นหรือเขียนแบบอื่นอะไรอย่างนี้เป็นต้น กิจกรรมต่อมานะครับเป็น book discussion นะครับ book discussion ซึ่งอันนี้มีมีความสำคัญ เพราะเนื่องจากว่านักเรียนไทยเนี่ย ต้องถามตรงๆเลย uh, um, uh, please tell me the truth. <laughs> Do you love reading? <laughs> นักเรียนชอบการอ่านไหมครับ บอกจริงๆ บอกอาจารย์มาจริงๆ ว่าชอบการอ่านไหม อ่าฮะ คือคือการอ่านนี่เป็นเป็นประตูสู่โลกกว้างเลยนะครับ การมองหรือการเห็นอย่างเดียวก็ก็ก็ช่วยได้ แต่ว่ามันก็จะมีข้อจำกัดใช่ไหม ถ้าเราเรียนรู้ได้จากการฟังเราต้องมีเครื่องมือจะเป็นโทรศัพท์มือถือเป็นอะไรก็แล้วแต่ที่ทำให้เรา ฟังได้ หรือต้องมีวิทยุเป็นต้นมีเครื่องมือสื่อสาร แต่แต่การอ่านเนี่ยเป็นหนังสือ ก็ได้ครับ แต่มันก็จะมีไม่มีภาพเคลื่อนไหวไม่มีเสียง แต่เดี๋ยวนี้หนังสือที่เป็น คือโปรแกรมโลกสมัยใหม่เนี่ยมันทันสมัยมาก เราอ่านข้อความใน อินเทอร์เน็ตหรือในแอปพลิเคชันต่างๆ แล้วก็จะมีเลเซอร์พอเราขีด เราเราเราลากปากกาตามไปเนี่ย เซนเซอร์ผ่านไปเนี่ยมันก็จะอ่านมาเป็นข้อความให้เราเลย เเหมือนกับเราฟังครับ ในขณะเดียวกันฟังไปด้วย หรือเราเห็นตัวข้อความตัวหนังสือไปด้วยเขาทำได้หลากหลายมาก เพราะฉะนั้น อ่ะเรื่องของการอ่านเนี่ยเน้นย้ำเลยว่าถ้าเป็นผู้เรียน คงแก่เรียนและจะต้องศึกษาในระดับสูงๆ ไม่ใช่จบแค่ปริญญาตรีเผื่อในอนาคตนักเรียนอยากจะเรียนต่อปริญญาโท ปริญญาเอก หรือหลังจากจบปริญญาเอกหลายคนก็ยังเรียนรู้อยู่ตลอดชีวิตนะครับ เพราะว่าความรู้ในยุคปัจจุบันใหม่ๆ สิ่งใหม่ๆ เกิดขึ้นเยอะแยะมากมาย เขามาพูดถึงเรื่อง book discussion อันนี้ก็จะเห็นเด็กๆ ใช่ไหมครับอ่า Assign your students a book that they should read at home ก็ให้กำหนดว่า นักเรียนของเราลูกศิษย์ของเราเนี่ยอยู่บ้านเขา ขอให้เลือกหนังสือหนึ่งเล่มมาอ่าน uh, uh, and then discuss the chapters แล้วก็ให้อภิปรายบทที่อ่าน during the class ในช่วงของมีการเรียน ในการเรียน Uh, the difficulty level of the book should correspond with the level of your student ความยากของหนังสือเนี่ยขึ้นอยู่กับระดับของผู้เรียน ซึ่งจริงๆแล้ว ในรายการวิทยุทาง Chula Radio Plus ของอาจารย์อีกรายการหนึ่งก็คือ The Global English ภาษาอังกฤษครอบจักรวาลเนี่ยอาจารย์ได้เคยพูดถึงเรื่องหนังสือนะครับ Graded Readers ก็คือหนังสือที่จัดเกรดไว้สำหรับผู้เรียน โดยมีจำนวนของคำในหนังสือเป็นตัวกำหนดความยากง่าย บางเล่มก็อาจจะเน้นแค่ สองร้อย คำ บางเล่ม สี่ร้อย คำ บางเล่ม แปดร้อย หรือ หนึ่งพันสองร้อย หรือ สองพัน ยิ่งจำนวนคำ เพิ่มมากขึ้น ก็จะมีความยากมากขึ้นใช่ไหมครับ ดังนั้นอันนี้ก็เด็กเล็กๆก็เอาเป็นแบบค่อยๆเป็นค่อยๆไปให้เหมาะสมกับระดับของเขา เพื่อเขาจะได้ชอบจะได้รักการอ่านนะฮะมีนิสัยรักการอ่าน ใน กิจกรรมต่อมา อันนี้เรื่องของ proverbs กับ idioms เคยถามนักเรียน หรือนิสิตที่อาจารย์ราเชนสอนเนี่ยถามว่าไหนช่วยบอก proverbs ในภาษาอังกฤษ proverbs proverbs ก็คือสุภาษิตนะครับ มาสักสองสามอย่างซิเอ่ยภาษาไทยนะไม่ไม่ doubt ไม่สงสัย เพราะว่า ก็คงจะจำได้ อะไรทำนองนี้ แต่พอถามเป็นภาษาอังกฤษปุ๊บช่วยบอกมาเป็นภาษาอังกฤษหน่อยจำได้บ้างไหมมีอะไรบ้าง ดูดูเหมือนผู้เรียนไม่ค่อยมั่นใจนะครับ ตัวนักเรียนเองตัวนิสิตเองไม่ค่อยมั่นใจ คราวนี้พูดถึงเรื่องของ proverbs กับ idioms นะฮะ Uh, study the English proverbs and idioms together with your students and encourage them to find the matching proverbs and idioms in their mother tongue. In their mother tongue เอออันนี้ก็น่าสนใจ ซึ่งในประเทศไทยก็มีอาจารย์หลาย ๆ ท่านได้เทียบเคียงสุภาษิตฝรั่งกับสุภาษิตไทย ที่เมื่อตีความออกมาแล้วมันจะมีความคล้ายคลึงกันนะครับ มีความคล้ายคลึงกัน เขาก็บอกว่าให้ศึกษา สุภาษิตและก็คำ สำนวน idioms สำนวน กับ ลูกศิษย์ของเรา แล้วก็ พยายามเชียร์หรือกระตุ้นให้ ดูว่าสุภาษิตภาษาอังกฤษหรือ สำนวนในภาษาอังกฤษนั้น ตรงกับสำนวนภาษาไทยอะไรบ้าง ตรงกับสำนวนภาษาไทยอะไรบ้าง อย่างเช่น ความพยายามอยู่ที่ไหนความสำเร็จอยู่ที่นั่น ในภาษาอังกฤษเขาก็มีเนาะ There's a way there's a will เป็นต้น เนี่ยเราก็จะมาเปรียบเทียบเพื่อที่จะ ได้ไหนๆจำภาษาไทยได้แล้วก็จำภาษาอังกฤษด้วยเลย เพราะว่าเราต้องเรียนภาษาอังกฤษ If a proverb or idiom has the same meaning in the student's mother tongue but is explained by different words, encourage this student to translate this proverb or idiom into English. เพราะฉะนั้นถ้ามี สุภาษิตหรือสำนวนใดที่เป็นภาษาไทยแล้วก็ไม่มีในภาษาอังกฤษ เราก็พยายามให้ ลูกศิษย์ของเราแปลมาเป็นภาษาอังกฤษโดยใช้ภาษาอังกฤษ ซึ่งกิจกรรมนี้ก็สนุกนะครับ คล้ายๆการแปลเป็นต้นนะครับ โอเคสำหรับวันนี้เวลาก็ใกล้จะหมดลงแล้วนะครับ อาจารย์ก็ แนะนำถึงกิจกรรมที่เราสามารถกระทำได้ โดยเฉพาะอย่างยิ่งคุณพ่อคุณแม่ ที่มีความรู้ด้านภาษาอังกฤษ หรือครูบาอาจารย์ที่สอนภาษาอังกฤษ นะครับ เราสามารถเสริมสร้างกิจกรรม หรือเรานำหัวข้อต่างๆ ต่อไปนี้เนี่ยซึ่งกิจกรรมทั้งหมดมี สิบสาม กิจกรรม วันนี้พูดไปประมาณสักครึ่งหนึ่งนะครับ เรายังมีกิจกรรมเรื่องของ matching comprehension activities อันนี้ก็น่าสนใจ เดี๋ยวคราวหน้าเรามาพูดกันต่อ closest meaning ความหมายที่ใกล้เคียงที่สุด เวลาอ่านเนี่ยมันคือข้อความไหน irrelevant sentences ประโยคที่ไม่เกี่ยวข้องด้วย เป็นกิจกรรม ที่เกี่ยวข้องกับความเข้าใจด้วย แล้วก็จะมีเรื่องของ dialogue completion การทำให้ บทสนทนาเนี่ยเติมเต็มสมบูรณ์ แล้วก็มีการ spelling mistakes ก็คือ ข้อผิดพลาดจากการสะกดคำหรือ text genre identification การระบุว่าเนื้อความที่อ่านเนี่ยเป็นประเภทไหน เป็นเรื่องของอะไรอยู่ในหมวดใดเป็นต้นหรือเป็นการจัดลำดับเป็นการสรุปเป็นการเปรียบเทียบเป็นการ ให้ข้อคิดเห็นอะไรพวกนี้เป็นต้นนะครับก็ก็จะมีกิจกรรมที่เกี่ยวข้องกับ ความเข้าใจจากการอ่านหลากหลาย เดี๋ยวคราวหน้าจะมาพูดคุยกันต่อนะครับ ก็สำหรับวันนี้เวลาหมดลงแล้วนะครับ การบรรยายในช่วงวิชาภาษาอังกฤษ ตอนที่สองนะครับ episode ที่สองของรายการเปิดประตูสู่มหาวิทยาลัยสำหรับซีซั่นใหม่ก็หมดลงแล้วนะครับ อาจารย์จะกลับมาพบกับนักเรียนใหม่ในครั้งต่อไปสำหรับวันนี้สวัสดีครับ